อ่ากินเลยลูกกินเลย ต้องไปสนใจเล็กมันเดี๋ยวข้าดูแลให้ เล็กกันจ้องนี่ นั่นแหละเดินดำดำมาแล้วเดิน ถ้าข้าไม่อยู่นี่เองโดนชาร์จแล้วเลย ชูชิ เล็ก เล็กมันจ้องอยู่ตรงนั้น ถ้าข้าไม่อยู่นี่มึงโดนชาร์จแล้ว มันหวงของมันจะตาย มันจ้อง จ้อง <laughs> เล็ก แบ่งเขากินพ่องเล็ก ให้ชูชิมันมั่งเนี่ย เห็นดูมัน นะลูกเนาะ เห็นดูข้าพังเด้ออย่างนี้เนาะ เห็นดูข้าพังเตออย่างนี้เนาะลูกเนาะ เห็นดูข้าพังเถอะ หาก็ค่อยกินมันกันล่ออย่างนี้เนาะลูกเนาะ หาก็ค่อยกินมันกันล่ออย่างนี้เนาะ ฮะ เขาขอไม่เป็นนะ แต่ดูอาการเขารู้ว่าหิว พอเดินมาชกซักชกซักได้ยินเสียงมาหาแล้ว กินลูกกิน เดี๋ยวข้าดูให้เดี๋ยวข้าดูให้ <laughs> กลัว กลัวเล็กชาร์จมัน จ้องใหญ่เลย นะ กลัวเล็กชาร์จเหรอ เล็กก็ใจดีอยู่มันก็ไม่ชาร์จหรอก แต่อย่าไปใกล้มันก็แล้วกัน ข้าดูให้กินเถอะ ถ้าเกิ้งไว้ให้เนี่ยไหมเกิ้งกันแดนเองระหว่าง ระหว่างมันกับเอง ถ้าข้าอยู่นี่มันไม่มาหรอก ถ้าลองข้าไม่อยู่เดี๋ยวมึงเอ้ยมึงได้ก้นมนแจ้นโล่นเข้าในบ้านนายฝรั่งแน่ รู้ไหม จิตข้าดูให้ เป็นทั้งยามให้เป็นทั้งผู้ให้อาหาร แป๊บเดียวข้าทำหน้าที่ตั้งหลายอย่างรู้ไหม ยามก็เป็นเป็นผู้ให้อาหารก็เป็น สองตำแหน่งในเวลาเดียวกันรู้ คิด เลย กินกินแค่ดูให้